หากพูดถึงต้นไม้ที่ปลูกแล้วจะช่วยให้ทำมาค้าขายดีขึ้น เสริมดวงเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมดวงทำมาหากิน คงพลาดต้นนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผมแทนคุณว่านไทยนะครับ วันนี้ใครที่ค้าขายติดๆขัดๆนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ลงทุนทำกิจการงานใดก็ล้มเหลวหรือเจ๊งไม่เป็นท่านะครับ วันนี้ผมแทนคุณว่านไทยมีว่านมงคลนะครับมาแนะนำนะครับอยู่สองชนิดด้วยกันนะครับคุณผู้ชมนะครับเหมาะที่จะปลูกตามหน้าร้านค้าร้านขายนะครับเหมาะที่จะปลูกตามโรงแรมหรือใครประกอบธุรกิจนะครับทำกิจการโรงแรมรีสอร์ทนะครับว่านเหล่านี้นะครับเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับ ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลปลูกเพื่อเสริมความเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับดึงดูดผู้คนเข้าร้านดีนะครับคุณผู้ชม วันนี้ผมแทนคุณนะครับต้องบอกเลยว่าสองว่านมงคลนี้ถือว่าเป็นว่านมงคลที่ควรมีนะครับนะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำประกอบอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าอยากได้ว่านมงคลอยากให้ความเป็นมงคลดีนะครับจะต้องมีสองว่านนี้นะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือนะครับชนิดที่หนึ่งนั่นคือเสน่ห์จันแดงนะครับเสน่ห์จันแดงถือเป็นว่านเก่าแก่โบราณนะครับจัดอยู่ในตระกูลคล้ายๆบอนนะครับใบจะมีกลิ่นหอมก้านใบแดงนะครับใบใหญ่นะครับ จันแดงนะครับถือว่าเป็นเสน่ห์จันที่มีฤทธิ์ นะครับเกี่ยวกับทางเมตตามหานิยมนะครับปลูกไว้เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลนะครับเรียกลูกค้าเข้าร้านดีนะครับเสริมความเป็นมงคลให้แก่ร้านค้าร้านขายนะครับหรือใครมีรูปปั้นองค์ปู่พญานาคที่นะครับแบบนี้นะครับก็ให้เหมือนนำมาถวายนะครับให้ท่านองค์ท่านนะครับพวกว่านเหล่านี้ขึ้นชื่อว่าเป็นว่านเมตตานะครับถ้านำมาถวายองค์ปู่นะครับก็จะดึงดูดลูกค้าเข้าร้านดีเสริมความเป็นมงคล อีกด้วยนะครับ และชนิดที่สองนะครับนั่นก็คือว่านมหาบัวนะครับว่านมหาบัวถือเป็นว่านเก่าแก่โบราณนะครับที่มีมาตั้งตั้งนานนะครับถือเป็นว่านมงคลที่ปลูกคู่บ้านคู่เมืองนะครับตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับถือเป็นว่านมงคลชั้นดีนะครับมีปลูกแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่ว่านออกดอกก็จะมีแต่ความโชคดีมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเอาแถมอีกหนึ่งว่านนะครับชนิดที่สามนั่นก็คือว่านพญาไม้แย่แย้ นะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับทำคลิปไปบ่อยมากนะครับเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายเงินทองนะครับหน้าที่การงานนะครับ นะฮะทั้งสามว่านนี้ก็ถือว่าเป็นสุดยอดว่านมงคลนะครับที่ควรหามาปลูกไว้หน้าร้านค้าร้านขายนะครับเสริมดวงทำมาค้าขายดีนะครับหรือใครที่กำลังค้าขายรู้สึกว่าเงียบๆนะครับลูกค้าไม่ค่อยเข้าร้านนะครับหรือเจอคู่แข่งนะครับต่างๆนานานะครับก็ลองหาไปปลูกดูนะครับสามว่านมงคลนี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเกี่ยวกับเสริมดวงนะครับเหมาะสำหรับคนทำมาค้าขายคนทำมาหากินนะครับ นะฮะในระหว่างนี้นะครับผมก็พาชมเดินชมร้านนะครับ วันนี้นะครับผมได้ ทำการตกแต่งร้านบางส่วนนะครับก็เลยเอาภาพบรรยากาศหรือวิดีโอนะครับที่ถ่ายไว้นะครับมาให้ชมกันนะครับอันนี้เป็นดอกไม้ปลอมนะครับที่ถูกมานำจัด จัดวางนะครับอย่างสวยงามบริเวณหน้าร้านนะครับนะฮะต้องบอกเลยนะครับว่าการตกแต่งหน้าร้านนะครับ จะเพิ่มพลังงานดึงดูดผู้คนนะครับนะฮะให้ความสวยสดงดงามและเกิดความเป็นเสน่ห์นะครับให้คนนะครับพูดปากต่อปากนะครับจนทำให้ร้านค้าร้านขายเรานั้นนะฮะค้าขายดีขึ้น นะครับนะฮะและก็ว่านมงคลขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นร้านนะครับขายของของผมเองนะครับตรงนี้ก็จะขยายร้านอีกนะครับคุยกับทีมวิศวะในปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ลงทุนนะครับได้กำไรจากธุรกิจตัวอื่นๆนะครับนะฮะก็นำมาขยายขยายร้านนะครับปีนี้ขอหน้าที่การงานการเงินนะครับแต่หลักๆแล้วปีนี้ผมขอหน้าที่การงานนะครับให้ที่มั่นคงหน้าที่การงานที่แบบ นะครับ ล้นหลามนะครับ ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับในช่วง สองสาม เดือนที่ผ่านมาว่าคนใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จในธุรกิจต่างๆนะครับในส่วนตัวผมนั้นมีความเชื่อและศรัทธาใน ว่านและก็ในวัตถุมงคลเครื่องรางต่างๆนะครับก็รู้สึกว่าจะ ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด กว่าทุกๆปีนะครับในปีนี้ขอบ้านหลังใหม่ก็ได้บ้านหลังใหม่นะครับขอรถยนต์ก็ได้รถยนต์นะครับขอให้หน้าที่การงานหลั่งไหลเข้าหาก็ได้ทำแบบ ไม่หยุดนะครับ ทำแบบ เข้าแบบนะฮะต้อง นะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับคือ เหมือนว่ามันมันมันเกินความคาดหมายจริงๆนะครับในปีนี้นะครับผมทำงานยังไม่หยุดเลยนะครับเห็นไหมครับช่วงนี้ผมลงคลิปบ้างไม่ได้ลงคลิปบ้างนะครับต้องขออภัยทุกคนนะครับที่โทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายต้องขออภัยจริงๆนะครับแล้วก็ทาง ไลน์นะครับทางเพจนะครับทุกอย่างผมไม่ได้ตอบหรืออะไรเลยนะครับต้องกราบขออภัยอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะถ้าใครอยากจะได้ว่านมงคลเหล่านี้นะครับไปปลูกเสริมดวงเสริมชะตาบารมีให้ดียิ่งขึ้นก็สามารถติดต่อมาได้นะครับก็พอมีแบ่งปันอยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับสวัสดีครับ